สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ <coughs> พี่แจ๋วจะพามาดูแปลงผักข้างบ้านอีกนะคะ มาดูว่าวันนี้พี่แจ๋วอยากจะพามาดูอะไรบ้าง วันนี้ที่อยากแนะนำนะคะ อยากพามาดูนะคะ ก็คือ เป็นผักที่ใครๆเขาก็ตั้งขนานนามว่าเป็นราชินีแห่งผักเลยนะคะ มาดูกันนะคะว่าเป็นผักอะไรนะคะ มีประโยชน์สูงสุดเลยนะคะ มีประโยชน์มากมายเลยค่ะ อันนี้เป็นพริกนะคะ นี่ค่ะทุกคน มันคือผักแคลหรือคะน้าใบหยิกนั่นเองนะคะ กว่าจะได้ต้นโตขนาดนี้ โอ้โห แมลงเจาะแล้วเจาะอีก กัดแล้วกัดอีกนะคะ นี่นะคะมีประโยชน์สูงมากเลยนะคะ แคลมีไฟเบอร์สูง ช่วยลดความดันด้วยนะคะ ลดไขมันในเส้นเลือด ป้องกันความดันสูง ที่สำคัญมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงมากเลยค่ะ ที่พี่แจ๋วชอบมากที่สุดคือว่าป้องกันมะเร็งนะคะ ช่วยดักจับสารก่อมะเร็งด้วยนะคะ เพราะว่าพี่แจ๋วเป็นมะเร็งอยู่นะ พี่แจ๋วก็อยากหาผักหลายๆอย่างที่มีประโยชน์เอามาปลูกไว้กินเองรับประทานเองนะคะ ผักนี้ส่วนมากพี่แจ๋วจะเอาไปปั่นกินนะคะ ปั่นแบบสดๆเลย ไม่ได้เอากากออกนะคะ มีประโยชน์สูงสุดเลย อยากให้ทุกคนเอามาปลูกไว้นะคะ เป็นผักที่มีประโยชน์อย่างมาก เป็นราชินีแห่งผักเลยค่ะ อันนี้พี่แจ๋วเพาะไว้ได้หลายกระถางแล้วนะคะ เพราะว่าซื้อเขากินก็ไม่ไหวนะกิโลละ300อันนี้ก็คงอีกไม่นานนะคะ พี่แจ๋วก็คงจะได้เก็บใบขายนะคะ <laughs> ช่วยอุดหนุนด้วยนะคะ พี่แจ๋วขายกิโลละ250ขีดละ25 บาทนะคะ อันนี้ก็คืออะไรนะมะเขือเทศกินสด แต่อันนี้ไม่รู้พันธุ์อะไรนะ เพราะว่าพี่แจ๋วเอามาปลูก3อย่าง3พันธุ์นะคะ มีโซลาริโนของเมืองนอก แล้วก็ลูกแพรสีเหลือง ลูกแพรสีแดงนะคะโอ้ทุกคนคะพี่แจ๋วมองไปเห็น นี่ค่ะ มันเข้ามาทำลาย เด็ดเลยค่ะ มดแล้วก็มีเพลี้ยด้วยนะคะเมื่อวานพี่แจ๋วเพิ่งเมื่อวานก่อนพี่แจ๋วเพิ่งฉีดน้ำหมักไล่แมลงไปเองนะคะ นี่มันมาอีกแล้ว พริกนี้ตอนแรกพี่แจ๋วคิดว่ามันเป็น พริก ขี้หนู แต่พอมันออกมาแล้วมันไม่ใช่ มันเป็นพริกจินดา เนี่ยค่ะออกลูกแล้ว สวยด้วยนะคะ อันนี้ปลูกไว้ประมาณ6ต้น ทางนี้ก็มีโหระพา โหระพาแมลงเริ่มหนอนเริ่มลงแล้วนะคะตอนนี้ ผักสลัดกินไม่ทันค่ะทุกคน อันนี้ก็มะเขือเทศทานสดอีกนะคะ อันนี้อีกกระถางนึง มีคนอยากเข้ากล้องด้วยนะคะทุกคน นี่ค่ะ ตามมาถึงที่เลย ขนาดล้อมรั้วไว้นะคะไอ้ล้อมตะข่ายไว้นะคะ อยากกระโดดข้ามมาอีก เปิดไว้นิดนึง มันเห็นว่าเข้ามามันก็เลยตามมาเลย แมว แมวสามสี พอลูกมาสองตัวแล้วลูกก็ตาย อีกตัวหนึ่งคาบไปไหนไม่รู้หาย อันนี้เป็น กวางตุ้งสีม่วงนะคะ จะดำมาแล้วจะดำมาแล้ว แมวแมวแมว แมวแมว กวางตุ้งสีม่วง อันนี้เป็น กรีนคอส อันนี้ Red Cos Red Cos พอออกมาเห็นไม่กี่ต้นเองค่ะ ในซองบอกว่า Green Cos แต่พอเพาะออกมาแล้ว มีแต่ ในซองบอกว่า Red Cos พอออกมาแล้วมีแต่ Green Cos อันนี้จิ้นซูฉายพี่เจ๋วเพิ่งเพาะ ยังไม่ฟื้นเลย อันนี้เพาะไว้ขาย กระถางละ25 บาท แต่ตอนนี้ยังไม่ฟื้น อันนี้ผักแคลอีกนะคะ ผักแคลที่เพาะใส่กระถางไว้ ตรงนี้มี 5-6 กระถาง 7 กระถางนะคะ ฝั่งนี้ก็มีโหระพาอีกค่ะ อันนี้หนอนก็เริ่มลงแล้วนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้สารเคมีนะ เดี๋ยวอีกวันสองวันเดี๋ยวจะเอาคะน้าออกนะคะ จะเพาะกวางตุ้งใหม่นะคะแปลงนี้จะเอาไว้เพาะกวางตุ้งอีก ต้นนี้ใหญ่มาก เอาค่ะทุกคนวันนี้พี่แจ๋วพามาอัปเดตแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ